สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการลงทะเบียนเที่ยวไทยคนละครึ่งนะคะขั้นแรกเข้า Google เลยค่ะ แล้วก็ค้นหาเที่ยวไทยคนละครึ่ง หรือว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ เว็บไซต์แรกของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะยังไม่ใช่นะคะ เราลองเข้าไปดูแล้ว ยังไม่มีการลงทะเบียนค่ะ เราจะเข้าเว็บไซต์ที่ 2 เป็นของไทย PBS นะคะ จะเป็นเที่ยวไทยคนละครึ่ง 2568 ค่ะทุกคน ทุกคนอ่านเงื่อนไขและรายละเอียดการลงทะเบียนตรงนี้เลยนะคะ เราจะไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์ด้านล่างค่ะ ลิงก์แรกนะคะ ตอนนี้เว็บไซต์ Error อาจจะมีปัญหานิดหน่อย เดี๋ยวเราไปกดลิงก์ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปเป็นเว็บไซต์ที่ 2 นะคะ ตัวนี้น่าจะยังไม่เปิดให้ลงทะเบียนค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าเปิดให้ลงทะเบียนแล้วจะมีคำว่าประชาชนทั่วไปขึ้นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปสมัครบนเว็บไซต์เผื่อได้ค่ะทุกคน บนเว็บไซต์นะคะ ทุกคนสามารถเข้าใน App Store หรือว่า Play Store ของทุกคนได้เลยค่ะ แล้ว search หาคำว่า Amazing Thailand แบบนี้เลยนะคะ จะขึ้นโลโก้แบบนี้ทุกคนสามารถดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ทุกคนโหลดแล้วสามารถเข้าแอปได้เลยนะคะ ตอนนี้น้องเอิญเข้าแอปแล้วรอนิดนึง แอปขึ้น Error เหมือนกันค่ะ ตอนนี้น่าจะยังสมัครไม่ได้ ถ้าสมัครได้แล้วเดี๋ยวน้องเอิญอัปเดตให้อีกทีนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ